พี่เอาแก้วออกไปหน่อยได้ปะ นี่กินข้าวกัน มา ปลาไหลพี่อ้ออร่อยอ่ะ น้ำกินข้าวกันไหมคะ นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะพี่อ้อ
แซลมอนทอด ทอดน้ำ ทอดหวานหวาน อร่อยอันนะ เป็นท้องแซลมอน
เมื่อวานอ่ะเดี๋ยวถ้าใครได้ดูแบบ คลิปวิดีโอซิตเลอร์พี่ภัคอะจะแบบว่า หน้าไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ หัวมันมาก จะบอกว่าพี่ภัคไปดู YouTube ช่องคุณลุงคนหนึ่งมา แล้วก็เขาบอกว่ามีวิธีแก้ไขปัญหาผมร่วงอะไรอย่างเงี้ย ด้วยการใช้ สบู่นกแก้วสระผมสบู่สีเหลืองนะ สบู่นกแก้วสีเหลืองสระผม ซึ่งพี่ภัคได้ดูดังนั้น แล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์ตรง YouTube พี่ภัคก็พุ่งตัวไปเซเว่นเลยจ้ะ แล้วเมื่อคืนนี้พี่ภัคก็ลองสระดู สรุปว่าพอสระปุ๊บ มันก็ฝืดนะที่หัวเราก็เลยต้องใช้ครีมนวดนวดไปปลาย แต่ว่ามันก็ทำให้ผมดูมีวอลลุ่มนะเนี่ย เพราะมันแห้งหรือเปล่าหรือว่ายังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ผมพี่ภัคจะหนาขึ้นไหม
พักเลือกกินเหรอ
ใครบอกว่ากินปลาดิบไม่อิ่มไม่เชื่อนะ ปลาดิบเนี่ยกินแล้วอิ่มมาก เสียงดัง แล้วก็เดี๋ยวจะเอากิมจิ ใส่ไปกับข้าว แล้วก็กิน กิมจิอ่ะ มันก็เหมือนน้ำพริกกันนะพี่อ้อนะ
น้ำพริกผักบ้านเรา
อืม
ให้เลยนะ
อันนี้คืออะไรไม่เอาแล้วอันนี้คืออะไรบีทรูทปะ
มันเย็นแล้วมัน
มันไม่เย็นมันร้อน ไม่เอา
โอ้โหคอมโบ
แสงร้านนี้สวยมากอะ มาตรงนี้
มีข้าว
แซลมอนดง ไหนวะไหนวะ อืม ไข่ปลานี่เขาไม่น่าใส่ให้มาอย่างนี้นะเขาน่าใส่ถ้วยมาให้ มันแอบอยู่ในข้าวรู้สึกเสียดาย
สั่งไข่แซลมอนถ้วยหนึ่งอ่ะ395 บาท
เนาะ
ถ้วยเท่าเล็กๆนะ
เออ งั้นใส่มาก็ได้โอเค อ๋อ อืม มันเป็นไข่แซลมอนจริงหรือมันเป็นเยลลี่วะอ้อ
ไข่จริง ไม่เคยดูคลิปเวลาที่เขากรีดท้องมันหรอ
ฮะ
กรีดท้องมันอะแล้วปลาก็ไข่ก็ไหลออกมา
ไข่อย่างเงี้ยเลยเหรอ ยังกำลังเถียงกันว่าเอ้ยไข่อะไรวะ
มาบ้านเราแพงมาก
อืม ก็ไม่กิน เสร็จโจ แงง
บอกมันไหลต่อได้เลยอะ
เอานะ
ไหล ถ่ายทอดสดอะ เมื่อกี้พักหยุดถ่ายไปก็ถ่ายต่อได้เลย
เปล่าเขาเพิ่มเริ่มใหม่ เฮ้
อิ่ม
อ้วนกินปะไข่หวานให้หน่อยดิตัวอัน
ผู้หญิงคนนั้นเหมือนพี่น้องเลยอะ
ใช่ปะ ไม่ใช่พี่น้องสวยกว่านี้เยอะ ตัวนั้นอ้วน
ทรงผมแต่งตัว
คนที่นั่งอยู่ใช่ไหม
อืม
อ้าว โอ้ ไปแล้วอิ่มแล้ว